ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยให้คุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ อยู่กับเราทั้งสองคนค่ะ ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ แล้วก็ลุงยุ้ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยา สวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผม
สัปดาห์นี้เรียกได้ว่าเลยช่วงของกลางเดือนธันวาคมมาแล้วลุง คือบรรยากาศก็ ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็เริ่มที่จะคึกคักเนาะ มันเหมือนแบบ
เริ่มเริ่มจะปีใหม่
เขาเรียก เออ ใช่ มันเหมือนว่าเป็นเทศกาลรอบตัวทั้ง Merry Christmas ทั้งในเทศกาลปีใหม่
เออ
บางที่อะค่ะบางหน่วยงานเขาก็เดินสายสวัสดีปีใหม่กันแล้วนะคะ
เออ เออเออเออ
สำหรับผู้มีอุปการะคุณต่างๆแล้วลุง แล้วก็บรรยากาศในลุงต้องออกไปห้างบ้างนะคะ ถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาส
อืม
อืม
ลุงลุงนึกถึง
เขาจะบอกว่า
ใช่ ลุงนึกถึงตอนที่อยู่ที่ทำงานเลย ลุงเริ่ม เริ่มหาซื้อของเล็กๆน้อยๆ ปากกาบ้าง
อืม
ไม้บรรทัดดินสอ หรือลูกอมอะไรไว้ให้เด็กๆเนาะ แล้วก็รวมทั้งน้องๆเจ้าหน้าที่หรือว่าครูเพื่อนๆครูบาอาจารย์ ก็ให้เขาแหละ จะจะน้อยเราก็ถือว่าเป็นน้ำใจจากเรานะครับ เริ่มเริ่มแล้วลุงรู้สึกเลยอะพอพอน้องทีพูดอย่างเงี้ย คือความรู้สึกมันยังยังเหมือนกับอยู่ที่ทำงานเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าหลับตาเห็นภาพเลยว่าโอ้ยขอบคุณมาก บางทีบางปีลุงก็ให้เงินพวกครูบาอาจารย์นะ คนละร้อย คนละร้อย คนละร้อยอะไรอย่างเงี้ย ลุงไม่ใช่ว่าร่ำรวยแต่ลุงก็อยากให้อ่ะ
ค่ะ ไม่ได้ลำบาก
นะครับ
ไม่ได้ลำบากเลยเนาะ
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ร่วมงานกันมาทั้งปีค่ะ บางทีก็บางคนก็อาจจะมองหา
ใช่
แต่ถ้าไม่ได้มีกำลังทรัพย์อะลุง คืออะไรก็ได้ที่ที่ทำเองอะลุง เรารู้สึกว่าเราถนัดเราทำเอง
ครับ
แต่ก็อยากให้ถ้าจะมองหาของขวัญนะตอนนี้เนาะ เราก็อยากให้ในในมุมที่มันเป็นปัจจัยสี่เนาะ
อืม
ในเรื่องของการดำรงชีวิตในยุคที่เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
เออ ครับ เป็นแบบ
แล้วก็อยาก
ใช่
อยาก อยากให้เป็นของใช้อะ ที่ ที่เขาได้ใช้จริงๆนะคะ
เอาไปใช้ได้
อย่าอย่าไปอย่าไปคิดว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ย
ทุกช่วง
แล้วเราจะซื้อให้นะ
อา
ดูที่เขาชอบ
ถูกถูก
อืม
ลุง
คือดูดู
ลุงยังจำได้เลยว่าน้องทีเคยบอกว่าที่บ้าน เอ่อ ปลูกข้าวใช่ไหม แล้วก็เอาข้าวใส่ถุงอะ
อืม ที่เอาข้าวสารมา
เออ เอาข้าวสารใส่ถุง
อืม
แล้วลุงมีความรู้สึกมันน่ารักจริงๆเลยอะนะครับ แล้วก็ผูกถุงเล็กๆ แล้วก็เอามาวางให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
สวยๆ ใช่
เออ นะครับ อันนี้แค่นี้ก็ ก็เป็นการ การหาของขวัญที่ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ
อืม ก็อาจจะซื้อกระปุกใบละห้าบาทสิบบาทลุง
ครับ
ผูกโบสักนิดนึง แล้วก็ขอแม่มาสักห้าโลข้าว ที่รู้สึกว่าที่ก็ลูกชาวนาไง
อืม
มันเขาเรียกอะไรอะคะ
อืม
มัน มันสะท้อนชีวิตของเราได้ แล้วก็ที่ว่าข้าวสารนะเขาไปตั้งไว้เดี๋ยวเขาน่าจะมีโอกาสได้หุงกินนะ แล้วมันเก็บได้นาน
นั่นแหละ ยังไงมันก็ต้องได้กิน
อืม
ปล่อย ปล่อยให้ราขึ้นหรอก
อืม ข้าวหอมมะลินะ ต้องบอกก่อน ที่บ้านปลูกข้าวหอมมะลิแบบออร์แกนิกด้วย
เออ
นี่ เราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นของดีบ้านเรา คืออะไรที่เรามีค่ะ คุณผู้ฟัง อะไรที่เราทำเอง
ครับ
น้ำดื่มอ่ะ ที่จะซื้ออะไรรู้ไหมลุงมีอยู่ พูดถึงของขวัญเนาะ หมายถึงว่า
ครับ
บาง บางปีพี่ก็ซื้อน้ำขวดใหญ่ขวดนึงอะ น้ำแร่ แล้วพี่ก็ผูกโบ
อืม
รู้สึกว่ายังไงเดี๋ยวต้องได้กิน แล้วมันก็ไม่ได้แพงนะลุง ขวดละสิบบาท สิบห้าบาท
เออ
เออเราก็รู้สึกว่าปัจจัยสี่เลยอะลุง
ใช่
เธอต้องกินของฉันแน่ เดี๋ยวเธอหิว
เห็นไหม
อะไรอย่างเงี้ย เออลอง
หรือหรือ
ลองดูแล้วกันค่ะ
เออตอนนี้อาจจะเป็นยาดมนะ
อืม
ยาดม
<chuckles> ตามวัย
ตลับเล็กๆ แต่สำหรับ สำหรับลุงนะ แล้วเอามาให้ลุงจะรู้สึก
อ๋อ
อุ๊ย ขอบคุณมากเลย อะไรอย่างงี้ <chuckles>
มันก็นึกถึงไงลุงว่าถ้า ถ้าจะให้ใคร เขาอยู่ช่วงวัยไหนนะลุงเนาะ
ครับ
อะไรที่มันเหมาะกับเขาอาจจะไม่ได้มีราคาแพงค่ะ แต่อาจจะโฟกัสซึ่ง ซึ่งการใช้งานถึงความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ไม่ได้พูดถึงการเลือกซื้อของขวัญเราคุณผู้ฟังวันนี้
<chuckles>
เราจะมาพูดถึงวิธีคิดกันแบบผู้ใหญ่ลุง
อ๋อครับ
อืม คือมัน มันวัดกันที่อายุไม่ได้ ต่อให้เดือนนี้เป็นเดือนธันวาคมอะลุงแก่กว่าแล้วยังไงคะ
อือฮึ
ทีก็จะถามแบบเนี้ย
เออ ว่าแล้วยังไง
อ๋อ แก่กว่าแล้วยังไงคะ มีวุฒิภาวะมา มีไหมคะ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
เออถูก
เนาะ
ๆ ๆ
บาง บางอย่างอะค่ะ เราอาจจะไปยึดติดว่าอาวุโสไง แต่อาวุโสอาจจะไม่โอเคก็ได้ลุง
อือฮึ
อาวุโสอาจจะแบบ
ครับผม
เขาเรียกอะไรอะ มนุษย์ป้า มนุษย์ลุง
เออ ก็เห็นบ่อยเนาะ
หรือ
มนุษย์ป้ามนุษย์ลุง ซึ่งบางทีเนี่ยนะครับ เด็กบางคนเนี่ยยังมี เขาเรียกว่ามีอะไรครับ การควบคุมอารมณ์ หรือว่ามีวุฒิภาวะที่ ที่ดีกว่าคนที่อายุกว่า แต่คนที่อายุกว่าพอเวลาที่ทะเลาะหรือสู้กับเด็กไม่ได้ หรือพูดสู้กับเด็กไม่ได้ ก็จะงัดไม้เด็ดของ ของเขาเลยคือ แกเป็นใคร ฉันอายุเท่าไรแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มัน
อืม เอาอายุเอาอายุมาเป็น
เราอาจ ครับ
มาเป็นที่ตั้ง เพื่อที่จะให้คนยอมรับอย่างเงี้ย
ครับ
คุณผู้ฟัง เรามาคิดกันแบบผู้ใหญ่ดีกว่าค่ะวันนี้ คือเราจะบอกว่าถ้าคิดแบบผู้ใหญ่อะค่ะ เราก็ เราก็ต้องไม่คิดเรื่องอายุนะคะ แต่ดูที่วุฒิภาวะแทนใช่ไหมคะลุง
อืม ครับ ถูกต้องครับ
อืม ไม่งั้นมันจะมีคำเหรอ แก่กะโหลกกะลาลุงเคยได้ยินไหม
<laughs> เคย เคยนะครับ แล้วก็ไอ้คนพูดเหมือนกับง่ายๆนะ แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วโดน โดนเด็กพูดแบบนี้ลุงบอกเลยนะครับว่าเฮ้ย เจ็บนะเว้ย นะครับ แก่กะโหลกกะลานั้นแปลว่ามันไม่
อืม
ไม่ ไม่รู้จะไปทำอะไรทิ้งอย่างเดียว หรืออย่างเก่งก็คือเอาไปปลูกต้นไม้เหรอ หรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ไม่ได้มีประโยชน์อ่ะนะครับ
คือจริงๆอายุมันควรจะมีผลต่อวุฒิภาวะจริงไหมคะ คือถ้าอายุมากขึ้นอาจจะต้องนิ่งขึ้น ใจเย็นขึ้น
อ่ะ ควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ไหมคะลุง
ใช่ครับ แต่ว่าบางทีมัน มันก็ น้องทีก็คงเคยเจอน่ะ ลุงก็เจอคนที่แบบอายุมากๆ แล้วก็ใช้คำว่างี่เง่าจะได้ไหมเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันไม่ ไม่รู้เลยว่าตัวเองจะไปทะเลาะกับเด็กทำไม แล้วก็ตัวเองก็ผิดด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ฉันจะต้องฝืนเอาชนะให้ได้อย่างเงี้ยเรียกว่าไม่ ไม่ถูกต้องครับ
ก็ถ้าถ้าเจอเด็กที่ที่มีวุฒิภาวะเนี่ยเราก็เหมือนเหมือนในใจเลยอะอยู่ในใจเป็นหมื่นล้านคำคือแก่กะโหลกกะลา แต่ว่าอาจจะไม่พูดไง
อืม
ถ้าเด็กเขามีวุฒิภาวะนะคะ
อืม
แล้วบางทีก็อาจจะหยวนอาจจะยอม
ครับ
แต่ถ้าไปเจอเด็กที่มันที่มันเป็นคนรุ่นใหม่อะลุง แล้วที่มันพูดอย่างที่มันคิดอะลุงก็นึกสภาพดูเนาะ
แล้วสวนอ่ะ ใช่
ว่าเขาจะสวนไปว่ายังไง
ใช่ไปมาจะทะเลาะกันอ่ะ
อืม บางทีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ก็ไม่ได้อยากให้ยึดติดที่วุฒิภาวะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ด้วยแล้วมีวุฒิภาวะด้วยนะลุงเนาะ ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะคะ แล้วก็เด็กก็ เด็กก็บางทีอาจจะไปขอคำปรึกษานะลุงเนาะ
เออ
อืม ลุงจริงๆวุฒิภาวะคืออะไร
วุฒิภาวะจริงๆมัน
สภาวะทางจิต
มัน มันเป็นความสามารถในการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างถูกต้อง ถูกเวลา ถูกกาลเทศะ ยับยั้งชั่งใจอารมณ์ได้ในสภาวะที่เหมาะสมนะครับ อันนั้นคือคำว่าวุฒิภาวะจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ฟังแล้วเรากลับมาต่อกันว่าเอ๊ะวิธีคิดแบบผู้ใหญ่อะนะคะ ที่มันที่มันมีวุฒิภาวะ หรือว่าถ้าถ้าเด็กมันมีวุฒิภาวะ โดยที่ไม่ได้ดูที่อายุอะมีอะไรบ้างนะคะ พักสักครู่ค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อกับคุณผู้ฟัง วันนี้เราพูดถึงวิธีคิดแบบผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะ คือเราไม่ได้ดูว่าเด็กหรือผู้ใหญ่นะ แต่ถ้าอยากจะมีวุฒิภาวะ
อือฮึ
มันต้องทำยังไงนะลุง
ครับ
คือวิธีคิดแบบผู้ใหญ่ที่ไม่ได้วัดที่อายุ ดูวุฒิภาวะดูยังไงบ้าง ที่จะบอกว่าที่ดูจากการควบคุมอารมณ์ง่ายๆเลยลุงเนาะ
อา
เด็กที่ควบคุมอารมณ์ได้ก็มีวุฒิภาวะมากกว่าผู้ใหญ่บางคนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ คือบาง โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะ เท่าที่ลุงเห็นอยู่บ่อย ๆ คือเขาชอบ ชอบที่จะสร้างสถานการณ์หรือแหย่ให้ผู้ใหญ่เหล่านั้นน่ะที่มีวุฒิภาวะต่ำ ๆ อะ โกรธ พอโกรธแล้วแบบไอ้สิ่งต่าง ๆ ออกมาโดยที่ โอ้โฮ เยอะแยะไปหมดเลย ไอ้เด็ก เด็กรุ่นใหม่ชอบนะ ชอบที่ ที่จะแกล้งจะแหย่ แต่จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ ไม่ได้ต้องการที่จะทำงั้นจริง แต่เขาต้องการที่จะชี้ให้เห็นว่า คุณ คุณยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้เลย ผมยังควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าคุณอีกนะ อะไรอย่าง
ลุงเด็กสมัยนี้เขาก็เก่งนะ ถ้าจะดูว่าเขามีวุฒิภาวะไหมเนี่ย ที่รู้สึกว่าเขารับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำเนาะ หมายถึงว่ามอบหมายงานอะไรไป
อา ครับ
แล้วก็ไม่ว่าจะผล ไม่ว่าจะผิดหรือจะถูกนะ เขากล้าที่จะยอมรับว่า โอเค ครั้งนี้เขาผิดเองแหละ เดี๋ยวเขาจะไม่ให้เกิดขึ้นอีก
อา
เขาจะพยายามหาความรู้
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยลุง ถึงแม้จะเป็นเด็กพูดอะค่ะ เรารู้สึกว่าทำไมเขามีวุฒิภาวะนะลุงเนาะ
ครับ ลุง ลุงเห็นด้วยกับข้อนี้นะครับ เพราะว่าคือเขาจะพูดอะไรออกมา หรือเขารับปากว่าจะทำอันนี้แล้วทำให้สำเร็จเนี่ยนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบ และเขาก็อย่าไปเร่งเขานะ อย่างเช่น สมมุติว่าบอกว่าขอวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ ยี่สิบห้า นะ แต่ปรากฏว่ายังไม่ถึงเลยแล้วไปเร่งเขาเนี่ย อันนี้ไม่ถูกต้อง รอก่อน เดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบห้า เชื่อเถอะ คนที่มีวุฒิภาวะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เขาทำได้แล้วเขาก็จะเอามาส่งงานเราได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับ
เพราะฉะนั้นใน ในธรรมชาติของเขาอะค่ะ บางทีเราก็ต้องดูนะคะว่าเขาทำอะไรก็ปล่อยให้เขาทำเนาะ แล้วถึงเวลาก็อาจจะเป็นดูว่าเขารับผิดชอบได้
เออถูกต้อง
เรา เราก็ปล่อยผ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเขามีวุฒิภาวะเนาะ คือเวลาความมีวุฒิภาวะกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่อะ มันจะต้องมีพื้นฐาน
ครับ
ของความเห็นต่าง ซึ่งเราต้องเคารพกันด้วย ด้วยหลักการและเหตุผลหรือข้อมูลเนาะลุงเนาะ
ถูกนะครับ คือทุกคนเห็นได้คิดได้ หลายคนที่ผู้ใหญ่ชอบ ชอบบอกว่า เอาครับ คิดเลยครับ ยินดีรับฟังครับ แต่พอคิดออกมาปุ๊บ พูดออกมาปุ๊บแล้ว มันเกิดไม่ถูกใจผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เป็นหัวหน้า เขาถึงเขาไม่พูดอะไรมา แต่เขาแสดงสีหน้าเหมือนกับว่า คิดอะไรวะ อันนี้ลุงว่าไม่ถูกนะ นะครับ ควรที่ก็ในเมื่อคุณบอกให้เขาคิดแล้วเนี่ย เขาแสดงความคิดเห็นแล้ว ก็มา มา present กันสิว่าดีไม่ดีอย่างไร ไม่ใช่ดึงสีหน้าว่า เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยเว้ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือถ้าคนมีวุฒิภาวะเขาไม่ทำแบบนั้นแน่นอนครับ
คือถ้าดีไม่ดีไม่ใช่เอาความรู้สึกมาตัดสินค่ะ ถ้าเป็นเรื่องงานมันก็ต้องมีข้อมูลหลักการและเหตุผลเนาะลุงเนาะที่จะมาลบล้างกันได้อะแต่ผู้ใหญ่มักจะบอกว่า
ครับ ครับ
เอาอายุว่าเอ้ยฉันเห็นตรงนี้มาแล้วฉันเคยเห็นปัญหาอันนี้มาแล้ว
<laughs>
ในในความเห็นต่างแล้วทำงานกับเด็กๆอะค่ะถ้ามีมันก็ต้องมีเอกสารหลักฐานมีข้อมูลซึ่งที่คิดว่าถ้าเด็กเขามีวุฒิภาวะเขาเขายอมยอมรับได้นะลุงเนาะแล้วก็ ไม่ไม่อยากให้ใช้ คำว่าอาวุโสเนาะมากดคนที่คนที่เด็กกว่า
เออ
อายุน้อยกว่าใช้ประสบการณ์กับอายุอย่างเงี้ยลุง
เออถูก เออ เห็นไหม
อืม
หรือไม่ ไม่อยากจะ จะให้ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเนี่ย
ค่ะแล้วก็ประกอบกับบางทีอะค่ะลุง มารยาทที่รู้สึกว่าสำคัญนะคนที่มีวุฒิภาวะอะค่ะ จะต้องมีมารยาทควบคู่กันไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ทำงานกับต่างเพศอะลุงอะ
อืม
ต่างเพศเหมือนกัน
อ่าใช่
มันต้องมีมารยาททางสังคมอะค่ะขอบคุณเกรงใจ
อืม
แล้วก็ให้เกียรติให้เกียรติความเป็นมนุษย์ที่เขา ที่เขาต่างเพศอะไม่ว่าจะเป็นเพศอายุคนที่ฐานะด้อยกว่านะลุงเนาะ
เออ อันนี้จริง อันนี้ อันนี้ลุง
อืม
ลุงยัง ยังเห็น ถึง ถึงลุงจะเป็นคนรุ่นเก่านะ แต่ลุงมองว่าไม่ว่าจะเป็น เพศชาย เพศหญิง หรือว่าเป็นพวก พวกอะไรครับ พวกที่ transfer หรือต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เขามีความสามารถเราก็ยอมรับตรงนั้น อย่าไปคิดว่า เฮ้ย กระเทยทำไม่ได้ นู่นทำไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มัน มันทำได้หมดแหละนะครับ แล้วลุงก็เจอมาเยอะเลยว่าคนเหล่านี้เก่ง บางทีเก่งกว่าเราอีก มีความฉลาด มีความคิดที่เหนือกว่าเราอีกครับ
แล้วก็ไม่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะช่วยถ้าเป็นวุฒิภาวะนะไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็คือมองโลกอย่างความเป็นจริงอ่ะเพราะบางคนถ้ายอมรับ
อืม
ยอมรับไม่ได้อ่ะมันก็จะมีพฤติกรรมคำพูดต่างๆที่แสดงออกมาแต่ถ้าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรอ่ะยิ่ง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 เรื่องเยอะๆที่เข้ามาในชีวิตอ่ะอันนั้นอ่ะวุฒิภาวะจะทำงานนะลุงเนาะ
ครับ
คือดูที่ว่าเขามีวุฒิภาวะไหมไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ถ้าเขาจัดการกับปัญหาได้เขายังยิ้มได้เขายังคุมอารมณ์ได้อย่างเงี้ย
อาถูก ครับ เออ
ก็ ก็ทดสอบตัวเองได้ว่าว่ามีวุฒิภาวะไหมบางทีมันอาจจะมีหลุดบ้างอะลุงแต่ก็ต้องรีบดึงกลับมานะ
อาแน่นอน
ดึงสติ
นะครับ ใช่แน่นอนเลยกับกับตรงนี้คือบางทีมันก็มีบางที่ความโมโหโกรธาหรือว่าความเกรี้ยวกราดเสียงดังไปบ้างแต่พอดึงกลับมาได้ต้องได้บอกเฮ้ยเมื่อกี้ขอโทษนะใช้อารมณ์มากไปหน่อยเอาขอโทษอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องเขาก็จะยอมรับนะแล้วเขาก็จะบอกว่าโอเคไม่เป็นไรครับพี่ผมก็เคยเป็นครับมันก็จะทำให้เราไกล่เกลี่ยกันได้ง่ายขึ้น
อืม ก็ถ้ารู้สึกว่ามันคุมไม่ได้ในบางจุดอย่างเงี้ย ก็ต้องกลับมามีมารยาททางสังคมนะ ต่อให้เป็นเด็กเราก็ต้องขอโทษค่ะ เฮ้ยพี่ผิดจริงๆ
อ่า
เออ เดี๋ยวพี่ขอโทษนะ หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ใช่ตอนโวยวายโวยวายก็เสียงดังเลยต่อหน้าคือตอนขอโทษเบาเลยลุง
<laughs>
มันก็ไม่ใช่ เราขอโทษไปเลยแมนๆเนาะลุงเนาะ
เออ แมนขอโทษ
อืม
ถ้าการประชุมอยู่ก็เออพูดในที่ประชุมเลยเออวันนั้นนะเออพี่ทำนี่นี่ขอโทษนะขอโทษน้องๆด้วยโอ้เขาจะเฮ้ยหัวหน้าคนนี้ใช้ได้เว้ยนะครับแล้วเขาก็จะไม่เอาไปนินทาว่าโอ้ยไอ้หัวหน้าคนนี้มันเอาแต่ใจตัวเองนู่นนี่นั่นไม่ใช่เลยนะครับเพราะนั้นคำว่าวุฒิภาวะเป็นเรื่องสำคัญไม่ว่าจะหน้าที่การงานเรื่องส่วนตัวหรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตก็แล้วแต่
สุดท้ายแล้วกันค่ะคุณผู้ฟัง คือถ้ามีวุฒิภาวะเนี่ย เราโลกเราต้องกว้างนะ เพราะว่าเราไม่ใช่ self center อะ ศูนย์กลางจักรวาลลุง
อืม
แต่ว่าโลกมันหมุนไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
เราต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อะไรที่เราสู้เด็กรุ่นใหม่ไม่ได้ เออ ช่วยสอนพี่หน่อย อย่างเรื่องไอที เรื่องอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าเราก็ต้องเรียนรู้เปิดใจยอมรับ อะไรที่คนรุ่นใหม่เขาอาจจะเก่งกว่า
ครับ
ออกแบบนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตแบบวุฒิภาวะ มีวุฒิภาวะกับหลายๆเจนนะคะ
ใช่
อ่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่มีมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะ หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุนได้พงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ย สนับสนุนรายการโดย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล